ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้ก็เป็นรถสภาพดีอีกเช่นเคยครับ รถบ้านนะครับรถพยาบาลใช้มือเดียวป้ายแดงเลย ใช้น้อยดูแลอย่างดี ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนนิดๆเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆนั่นเอง ถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะครับสำหรับรถรุ่นปีนี้ครับคันนี้เป็น Honda City Type Z ครับ ปี เก้าเก้า เกียร์ออโต้ ตัวรองท็อปครับ แต่สภาพนางฟ้าเลย ภายในเบาะผ้าครับสวยหรูนิ่มนวล ภายนอกสีสันเงางาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สีทองเดิมโรงงาน เคลือบแก้วสีสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ เบนซิน เก้าหนึ่ง เก้าห้า กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ประตูเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ล้อเดิม Honda นะครับ เดิมยันแม็กเลยครับ ขายกันไม่แพงนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถมือเดียวป้ายแดง เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ คันนี้ เบาะผ้านุ่มๆ ขนฟูๆเลย มีเครื่องเสียงเดิมโรงงานให้ด้วยครับ เอาไปเปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงา ภายในสะอาด ห้องเครื่องบอดี้ซ้ายขวาไม่มีชนหนักครับ ช่วงล่างก็ยังดี เลี้ยวสุดไม่ดัง เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกหก นู่นเลยนะครับ ธันวาหกหกครับ ปลายปีนู่นเลย ใช้ได้อีกหลายเดือน ขายเงินสดเท่านั้นครับ ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้ราคาคุ้มค่าครับ สนใจไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่มินบุรี โรงพยาบาลคลองสามวา ถนนนิมิตรใหม่ หมู่บ้านเอื้อสุขหนึ่งครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถทดลองขับสายตรงเข้าไปได้ สวยๆคุ้มๆครับ ห้องโดยสารสะอาดกิ๊บ พลาสติกยังไม่แกะเลยครับ พลาสติกที่กันแดดเนี่ยครับ ใช้น้อยครับ ไม่ค่อยได้ใช้ สภาพดีเหมือนใหม่ รถมือเดียวป้ายแดงด้วย ห้องโดยสารสะอาดครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ